สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเหล่าสัตว์ประหลาดรวมร่างนะครับในซีรีส์อุลตร้าแมนซึ่งบอกเลยว่าในซีรีส์อุลตร้าแมนเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดหลายตัวนะครับผมที่มารวมร่างกันจนกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวซึ่งบอกเลยว่ามันก็มีความแข็งแกร่งอย่างมากวันนี้เราเลยจะจัดอันดับ top five นะครับสัตว์ประหลาดที่รวมร่างกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเท่ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีความแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยนะครับมาก็มาดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรบ้างและก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมและถ้าใครที่กดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยอันดับที่ห้าสัตว์ประหลาดไทแลนด์ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมเป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวครั้งแรกในยุคโชวะนะครับโดยตัวมันเนี่ยเกิดจากการรวมร่างของสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับที่โดนพวกพี่น้องอุลตร้าจัดการไปซึ่งเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมาจากสัตว์ประหลาดตัวไหนกันบ้างโดยมาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับส่วนเขาส่วนนี้นะครับมาจากสัตว์ประหลาดซิโกลัสซึ่งซิโกลัสเนี่ยก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ต่อสู้กับอุลตร้าแมนแจ็คนะครับและบริเวณใบหูทั้งสองข้างเนี่ยผมมาจากมนุษย์ดาวอิคารุสซึ่งมนุษย์ดาวอิคารุสก็ต่อสู้กับอุลตร้าเซเว่นนะครับและบริเวณส่วนหน้าท้องนะครับผมมาจากสัตว์ประหลาดเบมสตาร์นะฮะซึ่งเบมสตาร์นี้นะครับก็ปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็คและบริเวณแขนทั้งสองข้างนะผมมาจากสัตว์ประหลาดบาราบ้าซึ่งบาราบ้าปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนเอสนะครับและบริเวณขาทั้งสองข้างนะผมมาจากสัตว์ประหลาดหัวกะโหลกเรดคิงซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนและบริเวณส่วนหางนะครับมาจากเจ้าสัตว์ประหลาดคิงแคปโดยคิงแคปนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนเอสและบริเวณแผ่นหลังของไทแรนนะครับมาจากสัตว์ประหลาดแฮนซ่ากิรันซึ่งแฮนซ่ากิรันนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนเอสและนอกจากไทแรนจะเอาอวัยวะส่วนต่างๆของแต่ละสัตว์ประหลาดมาแล้วเนี่ยมันยังเอาความสามารถแต่ละอย่างมาใช้ด้วยนะครับซึ่งเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าความสามารถของไทแรนเนี่ยมีอะไรบ้างโดยท่าแรกนะครับไทแรนนะครับผมสามารถพ่นไฟออกจากปากได้ซึ่งถือว่าเป็นไฟที่รุนแรงมากเลยนะครับทำอุลตร้าแมนเอสเนี่ยตกที่นั่งลำบากมาแล้วนะครับและใบหูของมันนะครับผมสามารถปล่อยลำแสงใส่ศัตรูได้และบริเวณหน้าท้องนะครับยังสามารถดูดกลืนลำแสงของอุลตร้าแมนได้ด้วยซึ่งพอดูดกลืนเข้าไปแล้วนะครับยิ่งทำให้ไทแรนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและนอกจากการดูดกลืนลำแสงแล้วเนี่ยหน้าท้องของไทแรนเนี่ยยังสามารถปล่อยไอเย็นออกมาได้อีกด้วยนะครับซึ่งสามารถแช่แข็งศัตรูได้และเท่านี้ยังไม่พอนะครับตัวไทแรนเนี่ยยังสามารถเหาะได้อีกด้วยนะฮะซึ่งความเร็วในการเหาะของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเรียกได้ว่าความเร็วเนี่ยเกือบจะเท่าอุลตร้าแมนเลยนะครับผมและด้านผิวหนังของตัวไทแรนเนี่ยผมยังมีความหนาอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นร่างกายที่แข็งแกร่งและทรงพลังอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและในเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะครับตัวไทแรนเนี่ยได้มีการผสมสัตว์ประหลาดเพิ่มเข้าไปอีกสองตัวด้วยนะครับผมซึ่งก็คือส่วนขาหลังนะครับที่มาจากสัตว์ประหลาดโกโมล่าและก็บริเวณส่วนหัวนะครับที่มีลักษณะเป็นขนนกสีแดงเพิ่มขึ้นมา โดยส่วนนี้นะครับมาจากสัตว์ประหลาดเจโรนิมอนก็มาจากซีรีส์อุลตร้าแมนเช่นกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดสุดแกร่งเลยนะฮะสามารถสู้กับพี่น้องอุลตร้าได้หลายคนเลยนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ได้มาพ่ายแพ้ให้กับอุลตร้าแมนทาโร่เรียกได้ว่าถ้าเกิดให้เรานึกถึงสัตว์ประหลาดสุดโหดในยุคโชวะเนี่ยเราต้องนึกถึงไอ้เจ้าไทแรนนี้แน่นอนนะครับอันดับที่สี่แพนดาเนียมเซตตอนก็เจ้านี่นะครับเป็นการรวมร่างระหว่างคิงโจอุลตร้าแมนเบเรียลและก็เซตตอนนะครับซึ่งบอกเลยว่าวัตถุดิบในการรวมร่างแต่ละตัวเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งอยู่มากแล้วนะครับและพอได้มารวมร่างกันเนี่ยก็กลายเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดเลยนะครับผมซึ่งแพนดาเนียมเซตตอนตัวนี้นะครับโผล่มาในซีรีส์อุลตร้าแมนจีดแล้วเรามาดูท่าต่างๆของแพนดาเนียมเซตตอนกันบ้างนะครับท่าแรกแพนดาเนียม Flare ท่านี้นะครับก็คือแพนดาเนียมเซตตอนนะครับจะยิงลำแสงพลังงานไฟฟ้านะครับผมออกมาจากมือซึ่งเป็นลำแสงที่มีพลังการทำลายมหาศาลมากเลยนะครับท่าต่อมาแพนดาเนียม Meteor ท่านี้นะครับแพนดาเนียมเซตตอนนะครับจะสร้างทรงกลมพลังงานที่หน้าอกนะครับผมก่อนจะยิงลูกไฟออกมาด้วยการถ่ายทอดพลังภายในนะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่าลำแสงแพนดาเนียม Meteor เนี่ยมีพลังการทำลายมากกว่าแพนดาเนียม Flare อีกนะครับผมท่าต่อมาแพนดาเนียม Spark ก็ท่านี้เนี่ยผมแพนดาเนียมเซตตอนเนี่ยจะปล่อยสายฟ้าสีแดงเนี่ยผมมาจากเดือยบนไหล่นะครับแล้วก็นิ้วนะครับผมรวมไปถึงเสาบนหัวด้วยซึ่งเป็นท่าที่มีรัศมีการทำลายในวงกว้างเลยนะครับผมและท่าต่อมา Death Ray Buster ท่านี้เนี่ยแพนดาเนียมเซตตอนเนี่ยจะยิงเลเซอร์สีแดงเนี่ยผมออกมาจากหัวซึ่งเป็นเลเซอร์ที่มีความไวนะครับผมแล้วก็มีพลังการทำลายมหาศาลอย่างมากและท่าต่อมา Teleportation ท่านี้นะครับแพนดาเนียมเซตตอนนะครับผมสามารถ teleport ตัวเองเนี่ยไปยังพื้นที่ใกล้ๆได้นะฮะซึ่งท่านี้จะทำให้ศัตรูนะครับเกิดความมึนงงสับสนได้และท่าต่อมา Zetton Striker ท่านี้นะครับแพนดาเนียมเซตตอนนะครับผมจะปล่อยลูกไฟออกจากบริเวณมือทั้งสองข้างนะฮะซึ่งอานุภาพเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามีความว่องไวในการโจมตีอย่างมากเลยนะครับและท่าต่อมา barrier ป้องกัน ที ซี Wall ก็ท่านี้นะครับแพนดาเนียมเซตตอนนะครับผมจะสร้าง barrier ขึ้นมาล้อมรอบตัวเองนะฮะซึ่งเป็น barrier ที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับสามารถกันพวกลำแสงของอุลตร้าแมนได้นะครับผมนี่ก็เป็นความสามารถคร่าวๆนะครับของแพนดาเนียมเซตตอนนะครับถือว่าเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดนะครับที่เกิดจากการรวมร่างระหว่างคิงโจอุลตร้าแมนเบเรียลและก็มังกรอวกาศเซตตอนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเลยนะครับผมมีแต่พวกแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยนะฮะจึงทำให้ออกมาเป็นสัตว์ประหลาดสุดแกร่งอย่างแพนดาเนียมเซตตอนนะครับ
เชอเบ็ดเจ็ดแปดเก้าเชอเบ็ดเจ็ดแปดเก้า
และตัวที่สาม คิงกาแล็กตอนก็ไอเจ้าตัวนี้นะครับเป็นการรวมร่างกันระหว่างคิงโจกาแล็กตอนและก็อุลตร้าแมนเบเรียลเจ้าเก่านะครับก็ส่วนผสมของเจ้านี่นะครับผมก็จะคล้ายกับแพนดาเนียมเซตตอนตัวเมื่อกี้แต่ว่าจะเปลี่ยนจากเซตตอนนะครับเป็นเจ้ากาแล็กตอนนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าพอรวมร่างออกมาแล้วเนี่ยเจ้าคิงกาแล็กตอนเนี่ยครับเป็นตัวที่มีดีไซน์ค่อนข้างเท่กันเลยทีเดียวรูปร่างเนี่ยโฉบเฉี่ยวอย่างมากเลยนะครับและตัวนะครับผมก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่เคลื่อนไหวค่อนข้างปราดเปรียวมากเลยนะฮะและเรามาดูท่าต่างๆของคิงกาแล็กตอนกันบ้างนะครับท่าแรกนะครับผมมีชื่อว่า Pandanium Punching ก็ท่านี้นะครับคิงกาแล็กตอนนะครับผมสามารถปล่อยหมัดใส่ศัตรูได้หลายสิบครั้งในเวลาไม่กี่วินาทีนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการต่อยแบบรัวๆกันเลยทีเดียว และท่าต่อมา Pandanium Heart Launcher ก็ท่านี้นะครับคิงกาแล็กตอนนะครับผมจะยิงลำแสงสายฟ้านะฮะออกมาจากบริเวณแขนขวานะครับซึ่งเป็นสายฟ้าที่มีพละกำลังการทำลายมหาศาลเลยนะครับผม และท่าต่อมา Galacto Death Ray ท่านี้นะครับคิงกาแล็กตอนนะครับผมสามารถปล่อยเลเซอร์ออกจากตาทั้งสองข้างได้นะฮะและท่าสุดท้าย เค จี Barrier ก็เป็น barrier นะครับที่คิงกาแล็กตอนครับผมเอาไว้ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะฮะก็บอกเลยว่าแต่ละท่าของคิงกาแล็กตอนเนี่ยไม่ธรรมดาทุกท่าเลยนะครับไอ้เจ้าเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับผมและยังมีความเท่อยู่ในตัวด้วย ผมว่ารูปลักษณ์มันทำออกมาดีนะ เป็นการผสมผสานกันได้ลงตัวเลยนะครับมือซ้ายก็เป็นกรงเล็บนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับมือของเบเรียลส่วนมือขวาก็เป็นปืนนะครับที่เอาไว้ยิงโจมตีศัตรูได้ ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าคิงกาแล็กตอน และสัตว์ประหลาดตัวต่อมาเซฟแพนดอนก็เจ้าเซฟแพนดอนตัวนี้นะครับผมเป็นการรวมร่างของสุดยอดสัตว์ประหลาดทั้งสามตัวนะฮะซึ่งก็คือเซตอนแพนดอนและก็มากาโอรุจินะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าวัตถุดิบทั้งสามตัวนี้เนี่ยเคยทำเหล่าอุลตร้าแมนลำบากกันมาแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเซฟแพนดอนเนี่ยเป็นการรวมร่างของสุดยอดสัตว์ประหลาดที่ป่วนอุลตร้าแมนมาแล้วนะครับนั่นจึงทำให้เซฟแพนดอนนะครับผมมีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับและคนที่รวมร่างทั้งสามตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับผมก็คือจักราแจ็คเกอร์ไอ้เจ้านี้ก็มีฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับผมและต่อไปเรามาดูท่าต่างๆของเซฟแพนดอนกันบ้างนะครับโดยเรามาเริ่มที่ท่าแรกนะครับเซฟแพนดอน Attack Fire Bullet ก็ท่านี้นะครับผมเจ้าเซฟแพนดอนเนี่ยจะปล่อยลูกไฟออกจากบริเวณปากของมันนะครับซึ่งสามารถปล่อยได้รัวๆเลยนะครับผมและเป็นลูกไฟที่มีความรุนแรงอย่างมากและท่าต่อมาเซฟเพน Eldritch Beam ซึ่งท่านี้นะครับเซฟแพนดอนนะครับผมจะปล่อยลำแสงสีม่วงออกจากเกลียวบนหัวนะฮะซึ่งเป็นลำแสงที่มีพลังรุนแรงอย่างมากเลยนะครับเซฟแพนดอน Shield ก็เป็น shield นะครับเอาไว้ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะฮะซึ่งสามารถป้องกันลำแสงของอุลตร้าแมนออฟได้ด้วยนะครับ Teleportation Ability เป็นการ teleport ของเซฟแพนดอนนะครับซึ่งแม้แต่อุลตร้าแมนออฟนะครับผมก็ไม่สามารถตามความเร็วของ teleport นี้ทันได้นะฮะ Body Heat เซฟแพนดอนนะครับสามารถสร้างความร้อนในร่างกายได้นะครับซึ่งเป็นความร้อนที่สามารถละลายออฟสลักเกอร์แลนด์ได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นพลังงานที่มีความร้อนมหาศาลเลยนะครับ Lightning Ray ท่านี้นะครับเซฟแพนดอนนะครับผมจะปล่อยสายฟ้าออกจากบริเวณปากนะฮะซึ่งเป็นสายฟ้าที่ทรงพลังอย่างมากเลยนะครับและสามารถปล่อยได้ต่อเนื่องยาวๆด้วยนะครับผมและท่าสุดท้าย Super Durability ท่านี้นะครับเซฟแพนดอนนะครับผมสามารถต้านทานการโจมตีได้เกือบทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งแม้แต่ท่า Strobium Dynamite ของอุลตร้าแมนออฟนะครับก็ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลอะไรให้กับเจ้าเซฟแพนดอนตัวนี้ได้เลยนะครับผมถือว่ามันเนี่ยเป็นตัวที่มีผิวหนังค่อนข้างหนาอย่างมากเลยนะฮะเป็นร่างกายที่สุดยอดมากเลยนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับเจ้าเซฟแพนดอนนะครับผมก็เป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดมากเลยนะฮะแม้แต่อุลตร้าแมนออฟนะครับผมเปลี่ยนมาแล้วหลายร่างก็ยังฆ่ามันไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดให้เราพูดถึงสัตว์ประหลาดรวมร่างที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยเราเนี่ยจะต้องนึกถึงเจ้าเซฟแพนดอนตัวนี้แน่นอนนะครับและอันดับที่หนึ่งสุดยอดสัตว์ประหลาดไฟคิงซึ่งเจ้าไฟคิงตัวนี้นะครับเกิดจากการรวมร่างของสัตว์ประหลาดถึงห้าตัวกันเลยทีเดียวนะครับโดยทั้งห้าตัวประกอบด้วยเมลบาเลคิวบัสกอซ่า กันคิวซูเปอร์ ซี โอ วี ก็แต่ละตัวเนี่ยล้วนเป็นสัตว์ประหลาดชื่อดังในยุคเฮเซกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไฟคิงเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้าง โดยเรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับ Go Meba Cannon ก็ไฟคิงนะครับจะปล่อยลำแสงสายฟ้านะครับผมออกจากบริเวณหัวของเขานะครับ ซึ่งท่านี้นะครับเป็นการรวมพลังของลำแสง Ultrasonic Ray ของกอซ่านะฮะกับ Melbanic Ray ของเมลบ้านะครับจึงทำให้เกิดเป็นลำแสงที่แข็งแกร่งนะครับผมและจากนั้นไฟคิงก็ปล่อยออกจากหน้าผากก็ถือว่าเป็นลำแสงสายฟ้าที่มีพลังการทำลายมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ Energy Absorb Reflect ท่านี้นะครับไฟคิงนะครับจะใช้มือซ้ายนะครับผมในการดูดพลังของอีกฝ่ายนะฮะและจากนั้นไฟคิงเนี่ยผมก็จะปล่อยลำแสงกลับไปนะฮะซึ่งพลังการทำลายเนี่ยจะมากกว่าพลังที่ศัตรูปล่อยออกมาด้วยนะครับโดยไฟคิงเนี่ยผมจะใช้ท่านี้ก็ต่อเมื่อจะสะท้อนการโจมตีของศัตรูนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีมากเลยนะครับผม Recubus Pincer ไฟคิงนะครับจะใช้แขนขวานะครับผมซึ่งเป็นส่วนหัวของเรคิวบัสนะฮะในการยับยั้งอาวุธของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งมันแข็งแกร่งพอที่จะยับยั้งกิงกะสปาร์คแลนของอุลตร้าแมนกิงกะได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นแขนขวาที่ทรงพลังกันอย่างมากเลยนะฮะ Flash Cold Shot ไฟคิงนะครับสามารถยิงระเบิดพลังงานนะครับออกจากบริเวณท้องได้นะฮะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นกระสุนลำแสงสีเหลืองนะครับและยังสามารถปล่อยได้ในทีเดียวตั้งหลายอันด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นท่าที่ไว้ใช้โจมตีศัตรูแบบรัวๆเลยนะครับผมท่าต่อมากันคิว Beam ก็ไฟคิงเนี่ยผมจะยิงลำแสงอันทรงพลังนะครับออกจากดวงตาของกันคิวที่บริเวณมือซ้ายนะฮะซึ่งเป็นลำแสงที่มีพลังการทำลายล้างสูงมากเลยนะครับและจะทำให้เกิดการระเบิดแบบวงกว้างด้วยนะครับผม Ice Fire Combo Beam ก็ท่านี้นะครับไฟคิงเนี่ยผมจะยิงลำแสงน้ำแข็งนะครับออกมาจากบริเวณมือขวานะฮะซึ่งเป็นลำแสงที่ทรงพลังอย่างมากและถ้าเกิดไฟคิงปล่อยท่าพวกนี้พร้อมกันเนี่ยจะทำให้เกิดอานุภาพการทำลายมหาศาลอย่างมากเลยนะครับก็โดยรวมนะครับผมไฟคิงเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดนะครับที่เป็นการเอาสุดยอดสัตว์ประหลาดแต่ละตัวเนี่ยมารวมร่างกันถึงห้าตัวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในห้าตัวนี้แต่ละตัวก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะแต่ละตัวเนี่ยทำเหล่าอุลตร้าแมนลำบากมาแล้วนะครับและพอมารวมร่างกายเป็นไฟคิงจึงทำให้ไฟคิงเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างไร้เทียมทานเลยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ top five นะครับสัตว์ประหลาดรวมร่างในซีรีส์อุลตร้าแมนนะฮะซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอุลตร้าแมนก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันก่อนเลยนะฮะปกติผมก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องอุลตร้าแมนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดทั้งห้าตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยแต่ละตัวมันค่อนข้างเท่ทั้งนั้นเลยนะฮะเราเลยอยากทำคลิปดีๆนะครับผมมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับอุลตร้าแมนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนดีเนี่ยเราจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์แน่นอนนะฮะและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมคลิปใหม่มาเรื่อยๆแน่นอนนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ